สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับก็เป็นวันปิดท้ายสัปดาห์แล้วเนี่ยตัวข่าวในตารางนะครับนะอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมจะพาไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานกันก่อนนะครับว่ามีการประกาศตัวเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับอย่างเมื่อวานนี้นะครับหลักๆที่จะเป็นไฮไลท์ตลาดเลยนะครับก็จะเป็นตัวเลข CPI นะครับหรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของทางฝั่ง ยูโรโซนนั่นเองปรากฏว่าตัวเลขออกมา 8.9% นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่เท่ากับคาดการณ์เลยแล้วก็มากกว่าครั้งก่อนด้วยนะครับก็แสดงให้เห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยของทางยุโรปเนี่ยยังคงสูงขึ้นอยู่นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ผลักดันให้ ECB เนี่ยเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย ECB มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยมาแล้ว1ครั้งนะก็เชื่อว่าครั้งหน้าเนี่ยน่าจะปรับได้อีกนะครับแล้วก็เราต้องมาดูกันว่าจะปรับเท่าไหร่นะครับถ้าเรามาดูองค์รวมนะครับหรือว่าองค์ประกอบใหญ่ๆนะเราจะได้รู้ว่า ECB เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับขึ้นดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นตัวที่ผลักดันให้สกุลเงินยูโรเนี่ยสามารถกลับมาแข็งค่าได้ในอนาคตนั่นเองนะครับเดี๋ยวใกล้ๆเรามาดูกันอีกทีนะครับส่วนเวลา 1 ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้นะครับก็มี การประกาศตัวเลขจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานนะครับปรากฏว่าออกมาดีขึ้นนะครับแปลว่ามีคนว่างงานน้อยลงนะอยู่ที่ 250K นะครับรวมถึงดัชนีภาคการผลิตจากธนาคารกลางรัฐฟิลาเดลเฟียนะครับก็ออกมาอยู่ที่ 6.2 นะซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับดีกว่าคาดการณ์แล้วก็ดีกว่าครั้งก่อนด้วยนะครับถึงแม้ว่ายอดขายบ้านมือสองเนี่ยจะลดลงนะครับแต่ว่าก็ลดลงไม่เยอะนะที่ประกาศช่วง 3 ทุ่มนะอันนี้มันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นภาคแรงงานนะครับหรือว่าภาคการผลิตเนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะครับเริ่มกลับตัวขึ้นมาในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับก็เลยส่งผลให้เมื่อวานนี้ นะครับราคาดัชนีหลักในตลาด Wall Street เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับถึงแม้ว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้นะครับนะเดี๋ยวผมให้ดูราคานะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเป็นดาวโจนส์นะครับจะมีความผันผวนอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็คือมีการย่อตัวลงมานะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ตลาดก็สามารถผลักดันนะครับให้ราคาเนี่ยสามารถปิดขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าข้อมูลทางเศรษฐกิจเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนั่นเองนะและนอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นด้วยเมื่อวานนี้ก็ทำ นิวไฮหรือว่าจุดสูงสุดในรอบสัปดาห์นะครับอยู่ที่ราคาประมาณ 91.8 นะครับนะแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครอยากเทรดน้ำมันอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยยังคงเป็นที่ทางขาลงอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนว่าจะติด trend line นะครับเป็น trend line ย่อยๆนะครับของ time frame 4 ชั่วโมงนะแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับใครจะพิจารณา buy อาจจะต้อง ดูแนวโน้มอีกทีนะครับเพราะว่าปัจจัยที่กดดันให้ราคาน้ำมันลงเนี่ยยังมีอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการบรรลุข้อตกลงนะครับในเรื่องของนิวเคลียร์ระหว่างอิหร่านกับสหรัฐรวมถึงยุโรปด้วยนะครับนะถ้าบรรลุได้แปลว่ายุโรปเนี่ยจะลดการพึ่งพารัสเซียได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถนำเข้าน้ำมันจากอิหร่านได้ในปริมาณที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันนี้สามารถปรับตัวลดลงได้อีกนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นนะครับ เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ ข้อมูลทางเศรษฐกิจของสหรัฐออกมาดีเนี่ยก็เลยทำให้เงิน US ดอลลาร์เนี่ยกลับขึ้นมาแข็งค่าขึ้นนะครับอันนี้เป็น dollar index นะครับเมื่อวานก็ยังคงทำ new high ต่อเนื่องนะที่ราคาประมาณ 107.72 นั่นเองนะครับก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้ ปรับตัวร่วงลงนั่นเองนะครับก็ทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณราคาประมาณ 1,753 อันนี้ก็เราอาจจะต้องรอดูทิศทางกันก่อนนะครับอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าแล้วนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยข่าวในตาราง หรือรวมถึงข่าวนอกตารางเนี่ยยังคงไม่มีอะไรมากนะครับที่จะส่งผลให้ราคานั้นวิ่งได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม และต่อมานะครับเมื่อวานนี้นอกจากที่ทองคำจะร่วงลงแล้วนะครับจากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือคุณเจมส์บูลลาร์ดนะครับหรือว่าหนึ่งในคณะกรรมการเฟดนั่นเองก็ได้มีการออกมากล่าวนะครับว่าเขาสนับสนุนนะให้เฟดเนี่ยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.75% ในการประชุมครั้งหน้านะครับตอนนี้เนี่ยมันมี2ประเด็นนะครับก็คือปรับขึ้นดอกเบี้ยระหว่าง 0.5 กับ 0.75 นะครับถามว่าทำไมถึงมี2ประเด็นเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อ มันเริ่มลดลงแล้วของสหรัฐนะครับรวมถึงตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันก็ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าปรับ 0.5 เนี่ยก็อาจจะเป็นปริมาณที่เรียกว่าพอดิบพอดีนะครับแล้วก็ต้องมาดูกันว่าเงินเฟ้อลดไหมแต่ถ้าปรับ 0.75 เนี่ยอาจจะส่งผลต่อไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะครับหรือว่าความกังวลเรื่องสภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะซึ่งอาจจะทำให้ตัวเลขทางเศรษฐกิจในปัจจัยอื่นๆของสหรัฐเนี่ยออกมาแย่ลงได้นั่นเองนะเดี๋ยวใกล้ๆเราจะมาตามติดชีวิตเฟดกันนะครับว่าเขาจะมีแนวโน้มในการปรับขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่บ้างนะถ้าปรับเนี่ยแต่ละตัวนะครับแต่ละค่าเนี่ยจะส่งผลต่อสกุลเงิน US ดอลลาร์รวมถึงตลาด Forex ของเรายังไงนะครับและนอกจากนี้นะครับในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนะครับก็มีข่าวออกมานะครับว่าคุณสีจิ้นผิงนะผู้นำจีนนะครับคุณปูตินผู้นำรัสเซียเนี่ยก็พร้อมนะครับที่จะเข้าประชุม G20 นะครับร่วมกับโจไบเดนนะครับแล้วก็คุณวลาดิเมียร์เซเลน ประธานาธิบดียูเครนนะครับนะผม จำชื่อไม่ได้ชั่วคราวนะครับไม่เป็นไรแต่ว่า ก็อันนี้นะครับก็จะส่งผลให้ตลาดเนี่ยจับตามองนะครับว่า ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยมีการเผชิญหน้ากันนะครับมีการพูดคุยหรือว่าตกลงยังไงกันได้บ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย สงครามเองก็ยังไม่จบ นะครับแล้วก็ ราคาน้ำมันหรือว่าพลังงานต่างๆเนี่ยก็ถึงว่ามันจะลดลงนะครับแต่ก็ยังอยู่ในทิศทางที่ยังคงสูงอยู่นะครับสูงอยู่ สูงมากกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับในช่วงที่ผ่านมานั่นเองก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนจะมีข้อมูลดีๆนะครับหรือมีข่าวสารดีๆที่ส่งผลดีกับตลาดลดความคลายกังวลทำให้เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันกลับมาฟื้นตัวได้ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามกัน นะครับโอเคแล้วก็ข่าวในตารางวันนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับหลักๆแล้วก็จะมีช่วงบ่ายโมงนะครับเป็นดัชนียอดขายปลีกของทาง สหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ทุ่มครึ่งนะเป็นดัชนียอดขายปลีกของทางแคนาดานะครับต้องบอกว่ายอดขายปลีกเนี่ยจริงๆมันค่อนข้างสำคัญเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยสามารถฟื้นตัวในระดับไหนได้นะครับการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภคมีเพิ่มขึ้นมากขึ้นเท่าใดนะครับอันนี้เดี๋ยวก็อาจจะส่งผลให้เกิดความผันผวนกับสกุลเงินปอนด์แล้วก็แคนาดาดอลลาร์ได้ในช่วงบ่ายและก็ช่วงค่ำนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะเป็นวันศุกร์ส่งท้ายแล้วนะก็พยายามเคลียร์ position เคลียร์ออเดอร์กันให้เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าในวันจันทร์เราจะกลับมาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ